มาลงลึกเรื่องตับแข็งจากการดื่มแอลกอฮอล์กันค่ะสำหรับเนื้อหาตอนนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอภาวะตับแข็งจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งคลิปก่อนเราก็พูดเรื่องตับแข็งถ้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเรามาลงลึกกันในรายละเอียดนะคะสำหรับศักยภาพของตับก็เหมือนที่เห็นนะคะ พอมีภาวะที่ดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้น ก็จะเริ่มทำลายตับนะคะไขมันก็จะสะสมในตับไปเรื่อยๆ เกิดพังผืดในตับนะคะ แล้วก็ตับก็จะเริ่มแข็ง นะคะ พอตับแข็งแล้วก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมามากมายนะคะ โรคตับจากการดื่มแอลกอฮอล์ alcohol related related นะคะ liver disease นะคะ เป็นภาวะตับแข็งเกิดจากเซลล์ของตับถูกแทนที่ด้วยเนื้อเยื่อพังผืดทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยที่ตับเนี่ยปกติควรจะเรียบแล้วก็เป็นนิ่มๆกลายเป็นก้อนแล้วก็แข็งขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เกิดโรคตับแข็ง แล้วก็ยังมีสาเหตุของโรคตับแข็งอีกหลายอย่าง เช่นการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบทั้งชนิด B ชนิด C การเป็นโรคทางพันธุกรรมเกี่ยวกับตับบางอย่าง การการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ จะเริ่มทำให้โรคตับเนี่ยเริ่มมีไขมันสะสมในตับมากขึ้นนะคะ ก็เรียกว่า fatty liver disease นะคะ ซึ่งเป็นภาวะที่โรคตับเป็นแบบไม่รุนแรงนะคะ และสามารถหายเป็นปกติได้ถ้าหยุดดื่มแต่ถ้ามีการดื่มอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดโรคที่รุนแรงขึ้น ก็คือโรคจะเริ่มเป็นโรคตับอักเสบ แล้วก็จะเป็นโรคตับแข็งนะคะ ซึ่งการเป็นโรคตับจากการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีความรุนแรงที่สุดนะคะ โรคตับแข็งแบ่งออกได้เป็นโรคตับแข็งระยะต้นนะคะ และโรคตับแข็งระยะท้าย ส่วนใหญ่ผู้ที่มีโรคตับแข็งระยะต้นจะมีอาการน้อยจนอาจจะไม่มีอาการเลย แต่ถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาที่เหมาะสม ก็จะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นโรคตับแข็งระยะท้าย ที่มีอาการรุนแรงและมีภาวะแทรกซ้อน อาการของโรคตับแข็งที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระยะแรกของโรคตับแข็งอาจไม่มีอาการใดๆ นอกจากผลเลือดที่บ่งบอกถึงความผิดปกติ นะคะ แต่อาจจะมีอาการบ้าง เช่นรู้สึกไม่ค่อยสบายเบื่ออาหาร แล้วก็อยากอาเจียนนะคะ คันตามผิวหนัง น้ำหนักตัวลดลงนะคะนี่เป็นระยะอาการเริ่มแรก ซึ่งบางท่านก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นลักษณะเหมือนกับแอลกอฮอล์ยังค้างอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เมื่อโรคดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มมีสีผิวของผิวหนัง สีของตาขาวเนี่ยออกสีเหลืองที่เรียกว่าดีซ่าน ช่องท้องและขาเริ่มบวม กล้ามเนื้อเริ่มลีบเล็กลง ปรากฏเส้นเลือดฝอยเหมือนแมงมุมบนผิวหนัง ผิวหนังช้ำและมีเลือดออกง่าย อาเจียนเป็นเลือดหรือมีเลือดในอุจจาระรู้สึกสับสนหรือความจำไม่ค่อยดี อุณหภูมิร่างกายสูงจากการมีไข้ แล้วก็มีการติดเชื้อนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่แสดงลักษณะทางเพศนะคะ เช่นในผู้ชายสังเกตเห็นว่ามีเส้นขนตามร่างกายน้อยลง ลูกอัณฑะฝ่อเล็กลง และมีเนื้อเยื่อเต้านมมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมาประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ นี่คือภาวะของการมีปัญหาในเรื่องของตับนะคะ เริ่มมีไขมันมาพอกตับมากขึ้น ภาวะแทรกซ้อนของโรคตับแข็งที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิตนะคะของภาวะนี้นะคะที่เราจะแทนด้วย เอ อาร์ แอล ดี นะคะ คือเป็นตับแข็งจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีดังนี้นะคะหนึ่งก็คือมีการเลือดออกภายในร่างกาย สารพิษสะสมในสมองมากขึ้น ของเหลวสะสมในช่องท้องมากขึ้นนะคะ เป็นปัญหาอย่างที่สองและเกี่ยวพันกับภาวะไตวายนะคะ โดยมีปัญหาเรื่องโรคไตเนื่องจากตับนะคะ แล้วก็มีภาวะตับวายนะคะ แล้วก็มีภาวะมะเร็งตับ นี่คือภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น โดยตับเนี่ยจะมีความดันสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ portal นะคะ portal hypertension นะคะ ความดันที่สูงขึ้นนี้จึงดันเลือดที่จะไหลไปที่หัวใจเนี่ย ให้ผ่านเส้นเลือดอื่นแทนที่จะผ่านตับ เป็นผลให้มีการขยายของเส้นเลือดในเยื่อบุกระเพาะอาหารและหลอดอาหาร เกิดเป็นภาวะเส้นเลือดขอดนะคะ ซึ่งถ้ามีเลือดออกด้วยอย่างช้าๆ ก็จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง แล้วก็เกิดเป็นภาวะเสี่ยงที่จะมีการเลือดออกอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่น่ากลัวนะคะ และอันตรายถึงชีวิตได้ สาเหตุของการเกิดโรคตับแข็งจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยปกติแล้วเนื้อเยื่อตับเนี่ยสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ค่ะ แต่ถ้าเซลล์ได้รับความเสียหายมากเกินไปและกลายเป็นเหมือนแผลที่เป็น ผังผืดถาวรนะคะ จะส่งผลให้ตับเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถของตับในการกำจัดสารเคมีและยาต่างๆออกไปจากร่างกายก็ลดลง ทำให้เกิดสารที่เป็นพิษสะสมตกค้างอยู่ในร่างกายมากขึ้น นะคะ ซึ่งก็น่ากลัวนะคะ การวินิจฉัยโรคตับแข็งที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แพทย์ก็จะ ซักถามนะคะ เกี่ยวกับภาวะของโรคตับ ก็จะถามอาการและตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการดังต่อไปนี้ การตรวจเลือดรวมถึงการทดสอบการทำงานของตับ การตรวจด้วยอัลตราซาวด์และเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วย ซี ที สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ การตรวจชิ้นเนื้อตับนะคะ Liver Biopsy ก็เพื่อส่งตรวจทางพยาธิวิทยา การรักษาโรคตับแข็งจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ โดยการต้องดูแลตัวเองนะคะ แม้ว่าโรคตับแข็งจะไม่รักษา ไม่สามารถรักษาให้กลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิม แต่คุณก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายมากขึ้น วิธีการที่ดีที่สุดก็คือหยุดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องยากก็ควรหยุดดื่ม ที่จะหยุดดื่มก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่าแพทย์ก็จะมีวิธีการมีชมรม นะคะ กลุ่มผู้อยากฟื้นฟูเรื่องจุดนี้นะคะ การใช้ยารักษาแพทย์สามารถใช้ยาเพื่อช่วยบรรเทาอาการบางอย่างได้นะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีความดันโลหิต สูงนะคะ ของเส้นเลือดดำพอเท่าสูงก็อาจจะได้รับยาลดความเสี่ยงของการมีเลือดออก หรือหากมีอาการบวมในช่องท้อง แพทย์ก็อาจให้ยาขับปัสสาวะเพื่อช่วยขจัดน้ำที่เกินในช่องท้องออกไปนะคะ ถ้าเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะที่คุณหมอแนะนำนะคะก็คืออาจจะมีการปลูกถ่ายตับถ้าในกรณีที่ตับวายแล้วนะคะซึ่งหากได้รับการปลูกถ่ายตับคุณจะต้องหยุดดื่มแอลกอฮอล์ไปตลอดชีวิตถ้าคุณกลับไปดื่มอีกก็เท่ากับว่าผู้บริจาคตับให้คุณมาเนี่ย ก็คือบริจาคมาเสียของนะคะการป้องกันโรคตับแข็งที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือไม่ดื่มแล้วก็จำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มโดยแนะนำดังนี้ผู้หญิงไม่ควรดื่มเกินวันละ สองถึงสาม หน่วยนะคะของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อวันผู้ชายเนี่ยไม่ควรดื่มเกินวันละ สามถึงสี่ หน่วยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อวันนะคะภาษาบ้านเราก็คือ สองถึงสาม เป๊ก สามถึงสี่ เป๊กในผู้ชายอย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มนะคะน้ำผลไม้ที่มีแอลกอฮอล์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือปริมาณหนึ่งพายนะคะหนึ่งพายนี้ก็คือ ห้าร้อยหกสิบแปด มิลลิลิตรจะเทียบเท่ากับแอลกอฮอล์ สามจุดสี่ หน่วยส่วนเบียร์นะคะที่มีแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณหนึ่งพายก็คือ ห้าร้อยหกสิบแปด มิลลิลิตรจะเทียบเท่าแอลกอฮอล์ สองจุดแปด หน่วย นะคะ ไวน์ที่มีแอลกอฮอล์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปริมาณหนึ่งแก้วนะคะก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรจะเทียบเท่าแอลกอฮอล์ สองจุดสาม หน่วย ไวน์ที่มีแอลกอฮอล์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือขนาดหนึ่งแก้วหรือสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรจะเทียบเท่าแอลกอฮอล์ สาม หน่วย เหล้าที่มีแอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมีหนึ่งหน่วยตวงนะคะ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรแค่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรเองนะคะเท่ากับแอลกอฮอล์อยู่ที่หนึ่งหน่วยนะคะถ้าสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรปุ๊บกลายเป็นเท่ากับแอลกอฮอล์ สิบ หน่วยซึ่งเกินและเป็นอันตรายอยู่แล้วนะคะนี่คือปริมาณตวงแอลกอฮอล์ที่ให้คุณรู้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มีการ ตวงแอลกอฮอล์ให้รู้ด้วยนะคะของสลากข้างขวดนะคะคุณก็จะได้รู้มากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญก็คือคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อจะให้ท่านรู้ว่าโรคตับแข็งเมื่อ ดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ตับเริ่มเสื่อมมากขึ้นและมีผลกระทบอย่างไรบ้างลงลึกมากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญก็คืออยากปกป้องทุกคนว่า เดือนพฤศเดือนกรกฎานี้ก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ บางคนที่เป็นนักดื่มตัวยงก็ควรมีการพักตับด้วยนะคะเพื่อให้ตับฟื้นฟูตัวเองและสามารถทำหน้าที่กำจัดสารพิษสารเคมีแล้วก็ทำให้เลือดสะอาดได้ด้วย ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยถนอมตับด้วยนะคะเพราะบางท่านทำลายตับมากเกินไป หรือมีช่วงเวลาที่ทำให้ตับเป็นทุกข์มากเกินไปนั่นเอง ก็มาปลดปล่อยตับช่วงเข้าพรรษานะคะจะทำให้ตับคุณมีศักยภาพมากขึ้นฟื้นฟูตัวเองได้แล้วก็ปกป้องตับให้อยู่กับเราไปอีกนานๆนะคะก็อยากเห็นทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ติดตามคลิปเรื่องอื่นๆได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะแล้วก็ ฝากส่งกำลังใจนะคะถ้าเนื้อหามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะและฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลนะคะไปให้เพื่อนๆที่ เป็นนักดื่มตัวยงได้รู้นะคะเราเตือนเขาด้วยความรักและหวังดีคงจะไม่มีปัญหานะคะก็คือเป็นการรักรัก รักหลอกถึงหยอกนะคะหรือว่า รักนะถึงห่วงนะคะก็ ส่งต่อแล้วก็เตือนกันไว้นะคะเพื่อจะได้ปกป้องตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงหมดทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ